นี่ก็เป็นอีกทางเลือก อีกทางเลือกหนึ่งเด้อพูด สำหรับคนอยู่บ้านอยู่ซอง เฝ้าบ้านอยู่ซื่อ ก็พอได้ห้าได้สิบ อาศัยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ประมาทบ่ได้เด้ เงิน 100 ก็ แต่ว่า <laughs> 100 กว่าสิได้ กว่ามันสิใหญ่เนาะ กว่ามันสิใหญ่
เออ กว่ามันสิใหญ่หั่นแหละ
ขายแพงก็บ่ได้
ใหญ่ค่ะ ใหญ่ไวแท้เด้ บัดนี้เก็บออกก็บ่อันทันเด้บัด ยามมันอันใหญ่มากคักๆ เก็บออกแค่ละ 100 200
แม่นเบิดนะ เพิ่นปลูกไว้ มันก็พอได้ห้าได้สิบ เสร็จแล้วบ่มีหยังคิดต่อเลยพี่น้อง
แม่น เพราะอันเฮาไปหารับจ้างบ่ได้ เฮาก็ต้องอาศัยอันนี้คือว่าหั่นละเฮาน่ะ พอได้มื้อละให้หลานโรงเรียนไป
อันนั้น อันผู้ขอก็ขอคู่มื้อแม่นบ่
เอ้ย คู่มื้อแหล้วเนาะ เบิ่งมันเอาผักบุ้งมาปลูกคือหยังหั่นน่ะ ไปเก็บแต่เก่าส่งครู มันสิส่งครูประจำ
หมายถึงว่าหลานปลูกบ่น่ะ
ไส
อันผักบุ้งนี่
ผักบุ้งในร้านนี่ปลูก
เนี่ย ให้มันซึมซับแต่น้อยจังซี่ล่ะ
เออ
เอิ้นว่าเป็นวัคซีน เป็นวัคซีนชีวิตที่มันต้องเรียนรู้
ไปปลูกแล้วมันก็ไปขายผัก ผัก นั่นมันก็เอาไปขายเอง มันอยากได้
แม่หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายนั่นเด้
ไม่คือดีแท้ รู้จักขายผักขายหญ้า
เออ บักม่วงบักมัน มันก็ไปขายโรงเรียน ครูสั่งมันก็ไปขาย
จักขวบแล้ว จักปี
มันโรงเรียนอยู่ ป.5 เนาะ
โอ้
พ่อบักเบนเทน
อ๋อ
รุ่นเดียวกับบักเบนเทน
ถ้ามันเฮ็ด มันก็รู้จักเฮ็ดได้เล็กน้อย
เออ
แต่บ่ว่าบ่ปลูกฝังแล้วก็คือหลานผมนี่แล้วเลย
แม่น
กล้วยสุกเต็มอยู่ก็บ่จักเอาไปขาย
นั่นนะ โอ้ย ขาย ขายบ่คนเลย นี่นะ เจ้ามีบ่ ว่าแต่ข่อยได้เงิน เงินเก็บนี่ก็ หัวจิกกายนี่จนแม่นได้ยืม 2-3 พัน
โอ้
ขันตามมันสิหยอดกระปุกเลย เงินเหรียญ 10 เหรียญ 5 มันเก็บ
ได้ 2-3 พันจนแม่ยืมลูก ปาดโธ่
แม่มันเลยยืมนะ แกยังว่า
แสดงว่าหมอนี่เป็นตาสนับสนุนเลยเฮ็ดหยังกะ
เออ เก็บเงินแต่อันนี้
แปลงนี่ผมจองนี่ เอาเบิดแปลงเลย เจ้าอย่าให้ไผเด้อ
เออ เพิ่นก็สิได้อัน บัดนี้เฮาเอาปุ๋ยมาใส่อีก บัดนี้ปุ๋ยเกลือนั่น เร่งอันนั่นมันนั่นงามอีหลีบัดนี้ ใส่อันนี้ไง เจ้าสิไปไสนี่ ไปส่ง ส่งผักเขา
บ่ ข้อยมาแต่ตลาด มาแต่ตลาดแหละ เขาปิดทางไง หม่องงานศพเขาน่ะ
โอ้
ข้อยก็เลย เอ้า ข้อยตกขมะว่าเขาปิดทาง เอ้า ข้อยต้องได้ย้อนรถกลับ
โอ้
ข้อยก็เลยลวงขี่ลวงมาเลย
เอ้า ข้อยก็ยังว่า เอ้า ผู้ใดคือว่าเขาคนมันไปหยังวะ
มันสิจอดฝั่งนี้ ฝั่งหนึ่งก็ย้านเขาชนไง ก็เลยเอาไปจอดหลบไปบ้านน้องไง
เออ เขาบ่ได้อันนั้นนะ เขาบ่ได้ตรวจได้อยู่นี่ เขาก็เบิ่งฮอยรถเขาแล่นเข้ามาซุ่มอันนั้น
อยู่ข้างหลังก็มีบ่
ข้างหลังบ่ค่อยมีปานใด
เบิดแล้ว แปลงนี้ผมจองแล้วพี่น้อง
เพราะว่าข้อยเอาออกว่าหั่นเด้ ซุ่มอยู่หลัง
แปลงนี้ผมจอง เอาเบิดแปลง จะจองยกแปลงเลย คือมัน ถ้าเปรียบเทียบอยู่กรุงเทพฯ นี่ เฮาหากินคุมื้อนี่ มีแต่ผักจีนทะลักเข้ามา ผักจีนก็มีแต่ไม่ต้องพูด มีแต่สารพิษเท่านั้น
มันยาหลายเนาะ
น่ากลัวจริง
ถ้าเฮาปลูกสองต้น เฮาก็ต้องอันลกออก
บ่
ลกออกเป็น ลกออกเป็นเสียบเลย มันสองต้น มันเป็นสองต้นจังซี่นะ มันบ่งามฮอดเวลานั้นน่ะนะ มันสิอันจูบกันแม่นบ่
เฮ็ดไปก็เรียนรู้กับมันไปแม่นบ่
เออ มันต้นใหญ่เด้บาดนี้ เวลาเฮาออกมันเป็นต้นเดียวต้นเดียวนี่ คันมันสองต้นนี่เฮาเผื่อไว้ซื่อๆ แลงเด้อเจ้าจั่งบง บงกะติดไว้ซะแล้วพุ่นน่ะ
อ๋อ มื้อแลงบ่
เออ มื้อแลงเจ้าเอาไปอันนี้ไว้ซื่อๆ เจ้าเอาไปอัน
อ๋อ อันนี้ถุงนี้ให้ข้อยติ
เออ
อ๋อ โอเค
เจ้าเอาไปอันนั้นไว้เลย คันหลายมันอันแหย่กันมันบ่งาม มันบ่ต้นใหญ่นั่นแหละ
เพิ่นไปวางตลาดเช้า ผมมาจากตลาดบางนึง ไปวางตลาดเช้าเท่าใดก็บ่พอเลยพี่น้อง
เออ
ผู้ใดก็ญาติกัน นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง เป็นอีกแนวทางหนึ่ง พอได้เห็นห้าเห็นสิบนำเขาเจ้า บ่ได้พอได้ร่ำได้รวยดอก แต่ว่าพอได้ยื่นให้มือให้หลาน หลานไปโรงเรียน พอได้ไปตลาดนำเขา ไปเห็นหมู่เห็นพวก ฝากไปเด้อครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแหน่ สวัสดีครับ